ในช่วงที่แพทรถเข้าใหม่ ทุกสายตาจับจ้องไปที่ 3 คันนี้ Porsche 918 Lamborghini Gallardo และ Camaro แต่มันจะมีรถอยู่คันหนึ่งที่ทุกคนมองว่ามันเป็นขยะ มันไม่มีทางสู้ใครได้ในโหมด Extreme และเขาคนนี้หยิบมันมาเล่นจนขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟ 4 กับรถที่มีชื่อว่า E-tron รถที่ต่อให้คุณมีเงิน คุณก็ไม่สามารถพามันขึ้นไปสู่อันดับหนึ่งได้ รถที่ใครหลายคนมองว่ามันจะไปสู้อะไรกับชีรอน แต่เขากลับพาแต้มมันขึ้นไปสูงถึง 1,722 ซึ่งห่างจากที่ 2 เกือบ 10 แต้ม เขาคือซัวนิก ด้วยการขับแบบ Grip Intro Gamer เติมรถแรงแซงได้หมดกับ ZGoTH คิดจะเติม part เติมเพชรต้องที่นี่เลย ราคาถูกปลอดภัยใช้แค่ UID เท่านั้น เติมเกมมือถือ 24 ชั่วโมงต้องที่นี่เลย ZGoTH ลิงก์อยู่ใต้ description สามารถกดเข้าไปเติมกันได้นะครับ ZGoTH นี่เป็นเรื่องราวและวิธีเล่นที่ไม่มีใครคิดว่าเขาจะใช้ แต่แรกเริ่มเดิมทีเกมแข่งรถแยกออกเป็น 2 ประเภทหลักๆ คือเกมแบบ Simulator และเกมแบบ Arcade ซึ่ง Simulator เนี่ยจะเป็นเกมขับรถที่เน้นความสมจริง เท้าความก่อนนะครับ ว่าเดิมทีวิธีการขับรถในชีวิตจริงเนี่ยมันคือการ grip รวมไปถึงการแข่งรถยนต์หรือแม้กระทั่งเกมแข่งรถหลายๆเกม ใช้วิธีการ grip เป็นหลัก หรือแม้กระทั่ง Forza ก็เช่นกัน คลิปวิธีการขับเนี่ยผมทำไว้แล้วนะครับ ก็คือคลิปที่แล้วนะสามารถย้อนไปดูกันได้นะครับ ส่วนเกมแข่งรถประเภท Arcade เนี่ยจะแยกย่อยได้หลายแบบ ก็คือการเน้น drift หรือการยิงเนตรัส และเกม Racing Master เนี่ยก็จัดอยู่ในประเภท Arcade ที่มุ่งเน้นการ drift เป็นหลัก ตัวเกมได้ทำให้การ drift ง่ายกว่าในการใช้ในชีวิตจริง และ nerf การขับแบบ grip เพื่อมุ่งเน้นให้ใช้ drift เป็นหลัก แถมยังใส่ ABS แบบถอดไม่ได้ทำให้เป็นเรื่องยากมากที่จะทำการ grip แต่ชายคนนี้ครับ หนึ่งในคนที่หยิบวิธีการ grip มาหาวิธีเค้นพลังจนเจอ แล้วขยี้กันขาประจำช่องเรา อดีต SVJ แรง10 ปัจจุบันแรง22 และคนที่อยู่บนหัวของเขาเซอร์นิกกับ SVJ 0 ECU แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นเซอร์นิกเขาใช้ E-tron ตบกันที่ขับ SVJ และกำลังทำทรงสอนน้องขับ SVJ อยู่อย่างป่นปี้ด้วยเทคนิคการขับแบบ grip เรามีตัวอย่างการขับแบบ grip ของเขาให้ได้ดูกัน สักนิด ลองไปดูกันนะครับ
อ่ะ
เอามันชนนี่หว่าไอ้เหี้ย
ชนจริงนี่หว่า
ลืม
ชนจริงไงก็ชนจริงไง
ลืมปิดไอ้เหี้ย
เอา
เฮ้ยจะได้ดูวิชาไม่ได้ไปชนดูดิ
จะทำเจ้าหน้าที่สำแดงเดชไม่เต็มประสิทธิภาพแล้วอย่างนี้
เฮ้ยของแค่นี้มันไม่คณามือเห็นไหมแป๊บเดียวเขาขึ้นสองลำดับแล้วพี่ โอ้โหชนแค่นี้ไม่คณามือก็หรอก
เผื่อคนดูที่เพิ่งมานะครับ ตอนนี้เรากำลังจับตาดูภาพของอันดับหนึ่งของเซิร์ฟซีนะสำหรับ e-tron นะ e-tron อันดับหนึ่งของเซิร์ฟซี e-tron เป็นรถที่ ต่อให้มีตังก็ไม่สามารถขึ้นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟได้นะครับ ถ้าฝีมือไม่ถึงนะ เพราะว่ารถมันเป็นรถฟรีเนาะ เพราะฉะนั้นจับตาดูเขาให้ดีครับว่าเขาทำยังไงเขาถึงเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟนะครับ รถที่มีตังอย่างเดียวไม่สามารถเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟได้นะจะต้องใช้ฝีมือ ตอนนี้นะครับ
รถเขา
เขากำลังหาช่องอยู่นะเดี๋ยวดูกันนะครับว่าเขายังไง
มากันรถสีขาวพี่สะท้อนแสงเลย
เหมือนเขาจะตกใจเหมือนกันนะว่ารถเป็น
อุ้ยขึ้นมาอย่างเร็ว
เปิดชนนะ โอ้แต่เขาขึ้นมาอย่างเร็วแล้วตอนนี้เขาขึ้นมาเป็นอันดับ2แล้วครับผม
อ่ะชนดิ
ตามหลังนะตัวเต็งของห้องเรานะครับคือรีเบิร์สนะครับผม
ไปรีเวิร์สไปผมบังให้แล้ว
คุณเลยคนไปผมบอกแค่แล้วด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยบางอะไรเนี่ยมองงี้ทำไมเขาหลุดได้อะ
สำหรับใครที่กำลังเพิ่งผ่านไปผ่านมานะครับ
นะโดนเสียงมาแล้ว
เอ้ยไปแล้ว
ผมนี่คืออันดับหนึ่งของเซิร์ฟซีนะครับสำหรับรถ e-tron นะครับ e-tron อันดับหนึ่งของเซิร์ฟซีจับตาดูคันนี้เขาไว้ให้ดีๆ
อ่ะปล่อยเขาหลุดพลาดนะแพ้นะแพ้นะ
เฮ้ยหลุดแล้ว
เขามา
หลบมาแล้ว
นะหลุด
แล้ว
พี่
แล้วนะ
แล้วเขามาแล้วครับ
เลยแพ้นะแพ้นะเฮ้ยแพ้นะเว้ย
แล้วเขามาแล้วครับ e-tron อันดับหนึ่งฮะ
มาแล้วอุ้ยมาทั้งโมงอีกมาเลย
ดูวิธีการกดของเขาได้ครับเขาจะไม่ใช้เบรกมือนะนี่นะ
บัง
เอ้ยปาดหน้าปาด
มีขนาดมีคนป่วนนะ นี่เรามีแบบ
มีการป่วนด้วย
Meteor Storm Formation ด้วยนะป่วนเขาด้วยนะเขายังทำอะไรเขาไม่ลงนะดูครับว่าเขาจะทำไงตอนนี้เขาขึ้นมาเป็นอันดับ2เขาจี้ตูดรีเบิร์มาติดๆนะตัวเต็งของห้องเรา นะตอนนี้เขามาแล้วนะเหมือนมาแล้วจี้ตูดอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวและยังไงช้อนแล้วขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งครับนี่ครับนี่ครับมาแล้วครับพลั
เรียบไปแล้วอุ้ยไปแล้วพี่ เรียบร้อยอาจารย์ปาดคืนแล้ว
งแห่งการ grip ครับพลังแห่งการ grip นี่ครับจับตาดูครับวิธีการขับแบบ อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์อ้าวเขาล่อกระแพงนะเหมือนอวยเขาเยอะไปหน่อยนะชะลอนะครับชะลอกลัวคันหลังตามไม่ทันนะนี่ครับ
ชะลอชะลอให้เปล่า เขา
block line อย่างสวยนะแต่ด้วยความที่เขาขับเป็น grip นะผมเขาเล่นคุมความเร็วไม่อยู่เอาเรรีเบิร์ดช้อนมาจังหวะนี้ยังไงยังไงยังไง
เฮ้ยได้ไม่ได้อะโอ้ยอด
ยังไงยังไง โอ้
เฮ้ย
เลยเบิร์ดโอ้โห
โหนี่ขนาดโดน Meteor Storm Formation ป่วนเข้าไปนะเขายังอยู่อันดับหนึ่งของห้องเราได้นะผม และเทคนิคนี้ไม่ใช่ว่าจะใช้ได้กับรถทุกคัน มันมีจูนเฉพาะที่ถ้าไม่ใช้จูนแบบนี้ ก็จะขับแบบนี้ไม่ได้ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมคนญี่ปุ่นถึงเล่น Silvia โดยใช้จูน 23132 ซึ่งเป็นจูนที่เปิด traction control ทั้งๆที่มันเป็นรถ drift การ grip ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่เขาใส่ traction control ไว้ เพื่อให้มันง่ายต่อการ grip มันเป็นเทคนิคที่ต้องอาศัยการ maintain speed ที่แม่นยำคนขับจึงต้องเข้าใจถึง limit ของยาง เป็นเทคนิคที่ถ้าผู้เล่นใหม่ ผมจะไม่แนะนำเพราะมันเป็นเทคนิคที่ค่อนข้างยาก ถ้า drift มันง่ายไป ลอง grip ดูครับ ชิบหายแน่นอน เชียบ Intro Gamer สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่ารถใหม่ดีไหม เราจะมาพูดให้ฟังกันทีละคันนะครับ Porsche 918 Porsche 918 เป็นรถที่เทียบสเปคคร่าวๆกับ Chiron ยังไงก็แตก แต่อาจจะกิน Chiron ในช่วงของทางโค้ง แต่ทางตรงเนี่ยไม่น่ารอด เพราะฉะนั้นถ้ารถในคลังเราพอแล้วก็ข้ามไป ใครยังไม่มี Chiron รีบไปกดกันนะครับ แถมกันอีกนิดหน่อยแล้วกันนะครับ Porsche 918 เนี่ยคือรถไฮเปอร์คาร์คันแรกของ Porsche และมีคู่แข่งคือ La Ferrari และ McLaren P1 หรือว่าเขาจะใบ้อะไรบางอย่างกับเรากันนะ อันนี้ ก็ต้องรอติดตาม คันต่อมา Lamborghini Gallardo ด้วยความที่มันเป็นรถอยู่ตรงหน้าปกก่อนจะเข้าแรงค์ ผมคิดว่าถ้ามันเข้าในเซิร์ฟเรามาเนี่ย มันน่าจะมี buff อะไรบางอย่างที่ทำให้มันขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของสมรรถนะ เพราะฉะนั้น คันนี้น่าจับจอง ดูตัวอย่าง 2 คันนั้นสิครับ อันดับหนึ่งของสายทั้งคู่ แล้วไฉนจะไม่กด และคันสุดท้าย รถหลุด rate บ้านเรา แต่ในเซิร์ฟไต้หวันเนี่ย มันคือรถตู้ raid ถ้าให้วิเคราะห์ก็ รีบไปกดซีเวียเถอะครับ ก่อนมันจะปลิว ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็ติดตามคลิปใหม่ของผมได้ทาง Shadow Shot Channel เช่นเคยนะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ ZGoTH ลิงก์อยู่ใต้ description สามารถกดเข้าไปเติมกันได้นะครับผม แล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่น และเจอกัน
เบื่อ
กูลูกอมด้วย
อีตอนยกตี้งง
กูลูกอมด้วย
เอาไปเลยคูณสอง48 3 เม็ด
โอ้ยนำโด่งเลย
งงดิฮะ รถ
งงดิ
งงดิ
อย่าลืมเบรกกันนะ
เบรกแล้วเบรกแล้ว นี่เขาเรียกเจ้าลัทธิต้อง ฝึกวิชากับเจ้าลัทธิมาแล้ว
ไม่ชินรถอ่ะไปได้ขับนานมาก
เฮ้ยแม่งโอ้โหแม่งดีจริง เออเข้าใจแล้วทำไมเจ้าลัทธิกูเล่น
โอ้ยโอ้ยตามตูดติดติดตามตูดติดติด โอ้ยโอ้ยไม่ชินไม่ชิน โอ้ยเบรกเบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่ เบรกไม่อยู่
48งงละกูขับตามอะไรวะ
โอ้อีตอนรถข่าว ไอ้เลี้ยวได้เอ้ยยี่กำแพง
เชี่ย เขางงกันทั้งตี้แล้วเนี่ย
โอ้ย ไม่ได้เล่น manual ด้วยไง
เขาเรียกออโต้
เออ
อ้ายแฮก
เบรกเบรกเบรกยับยับอ่ะเบรกยับยับอ่ะ
แหมใช้กำแพงเบรกแล้วกัน
เออผมใช้กระแพงเบรกอย่างเดียวเลยผมแต่เบรกมันไม่อยู่
เฮ้ยแต่จูนเขาดีจริง
ของดีของดี
งงดิมึง
โอ้ยไม่เคยขับคันนี้แล้วรู้สึกว่ารถมันเก่งขนาดนี้เลย
งง งง เหี้ย
อีกิฟ
ทีมนู้นเขางงจริงกันเนี่ย
เข้าไป
ทีมนู้นเขางงจริงกันเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs>
อะไรวะน่ะ
รถขาวสี่คัน
อะไรวะน่ะสี่คันนำชนะหมดเลย
โคตรจี้อ่ะ
เหี้ยงง งงเลยงงเลย งงดิทีมได้ปะวะ ผมไม่ได้
โอ้โหผมบวกหกเลยอ่ะ <chuckles>